เบื่อหรือเปล่า เวลาที่เราเล่นเกมอยู่แล้วมีข้อความเข้ามา หรือมี notification เข้ามาแจ้งเตือนไม่หยุด หรือบางครั้งหนัก ๆ เลยกำลังเข้าจังหวะอยู่ในฉาก fight กัน แล้วมีการโทรเข้ามา เฮ้ย มันขัดจังหวะการเล่นเกมเว้ย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ shortcut ทำให้ไม่มีการแจ้งเตือนต่างๆ สิ่งแรกเลยนะครับที่คุณต้องมีก่อนนะครับคือแอปพลิเคชัน shortcut นะครับสำหรับเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ในเมนูภาษาไทยนะครับ จะชื่อว่าคำสั่งลัดนะครับ คุณต้องเข้าไปโหลดใน App Store ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับพอหลังจากที่คุณดาวน์โหลดแอปเสร็จนะครับ ให้เปิดแอป shortcut ขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จนะครับ ก็มาดูในส่วนของเมนูข้างล่างนะครับ เป็นเมนู Automation นะครับ พอเลือกเข้ามาแถบกลางเป็น Automation เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไป Create Personal Automation นะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ พอเลือกเสร็จขึ้นมานะครับ มันจะมี pop up เมนูขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกลงไปล่างสุดนะครับ Open App นะครับ ให้เรามาชื่อเลือกอันที่สองนะครับ เป็นแอปแล้วก็ Choose นะครับ ให้เราเลือกใส่พิมพ์เลยนะครับ เอาเกมที่เราเล่นนะครับ มันจะเป็นเกมที่มีติดตั้งอยู่บนเครื่องเราเท่านั้นนะครับ อย่างของผมเล่น พับ จี ผมก็จะเลือก พับ จี นะครับ เสร็จแล้วกด Done นะครับ คุณสามารถเลือกได้มากกว่า หนึ่ง เกมนะครับ พอหลังจากที่คุณเลือกเกมเสร็จแล้วนะครับ กด next นะครับ พอกด next เสร็จแล้วเนี่ย ให้กดที่ add action นะครับ พอหลังจากที่กดเข้ามานะครับ คุณก็กดเข้าไปในส่วนของ search นะครับ ให้พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ set do not disturb พอกดเข้ามานะครับ ให้เราเซตเลยนะครับ ให้เซตให้มันเป็นเปิดนะครับ ให้เป็น turn on นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด next นะครับ พอหลังจากที่เขาเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราปิดข้างล่างนะครับ ตัว ask before running นะครับ ให้ปิดตรงนี้นะครับ ให้มันไม่ต้องถามเรา ให้มัน run auto เลย ทีนี้เรามาทดสอบว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ ให้เราเปิดเกม พับ จี Mobile นะครับ พอเปิดเกม พับ จี Mobile นะครับ มันจะมี push แจ้งเตือนข้อความนะครับว่า Automation ของเราเริ่มทำงานนะครับ เมื่อเราเลื่อนเข้ามาดูในส่วนของ Control Center นะครับ ไอ้ Do not disturb เนี่ยก็เปิดทำงานนะครับ ไอ้ตัวเสี้ยวพระจันทร์ในส่วนของ Do not disturb นะครับ ก็คือถ้าในกรณีที่เราแบบไม่เคยไปตั้งเลยเลยนะครับ ให้เราเข้ามานะครับ แล้วก็ตั้งนะครับ silent ในส่วนของ away ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในหน้าล็อกหน้าจอนะครับ บางทีเราเล่นเกมอยู่อย่างเกม พับ จี นะครับ ที่เราต้องฟังเสียงเท้าต่างๆนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เวลามีข้อความเข้ามา มันก็จะมีเสียงติ้งนะครับ มันทำให้เสียงเท้าหรือเสียงระเบิดเสียงปืนเนี่ย เสียงมันเบาลงนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมพวก อาร์ โอ วี ต่างๆ เนี่ย คุณอาจจะถ้าคุณไม่ซีเรียสเนี่ย คุณก็สามารถเปิดตรงนั้นไว้ได้นะครับ แต่ว่าการเปิดในโหมดนี้เนี่ย คุณต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ คือข้อความต่างๆ ไม่แจ้งเตือนนะครับ ใครโทรมาก็ถูกตัดสายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อคุณเล่นเกมเสร็จนะครับ คุณอย่าลืมมาปิดในส่วนของ Control Center ปิดโหมดพระจันทร์ทิ้งนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เวลาที่คุณเปิดโหมดค้างนี้ไว้นะจะไม่มีใครติดต่อคุณได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือการโทรนะครับ ก็ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ในช่วงอยู่บ้านกักตัวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ